ครับสวัสดีครับครับ มื้อนี้เฮามาติดอินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์ของค่าย Good V นะครับ5กิโลวัตต์นะครับ ใส่แผง600วัตต์ ทั้งหมดนะครับ9แผ่นนะครับนี่นะครับเป็นแผง mono half cell กระจก2ด้านนะครับของค่ายแลบดีนะครับ อุปกรณ์ก็ประมาณนี้นะครับสวยๆงามๆนะครับเป็นระบบสีขาวหมดนะครับ ตู้เล็กนะครับตู้กระจก ตู้ combiner นี่โซล่าเซลล์ AC/DC combiner นะครับเป็น สามารถขอการไฟฟ้าได้นะครับนี่นะครับ นี่ขอการไฟฟ้าได้สบายนะครับ บ่ได้เกี่ยวว่าจังใดนะครับนี่ นะครับแต่เพิ่นบ่ได้ขอดอกเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ขายไฟให้การไฟฟ้าบ่ต้องไปขอนะครับ เรื่องนี้ไม่ต้องไปขอนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ นี่ เฮาบ่ได้ขายการไฟฟ้าเฮาบ่ต้องไปขอบ่ต้องไปหยังเดี๋ยวมันสิมาเปลี่ยนมิเตอร์ให้เฮาเอง นะครับนี่ แต่ว่าคันเฮาอยากให้ถูกระเบียบก็ไปขอนะครับขอก็ได้อยู่แล้วครับ เฮาก็สิมาตรวจสอบระบบ ว่าเป็นจังใดเป็นจังใดนะครับ นี่ แต่ส่วนมาก บ่ขอนะครับ แต่ว่าก็ ขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านนะครับว่าขอบ่ขอนะครับนี่ ก็บ่เป็นหยังนะครับนี่นะครับ5กิโลวัตต์กูดวีนะครับมื้อนี้อาจสิค่ำแหน่จักหน่อย5โมงกว่าๆแล้วนะครับ ผู้ใดสนใจติดต่อช่างออดได้นะครับ 094-249-3241 นะครับ แผงเขาก็อยู่บนหลังคานะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งแผงแบบ ชั่วคราวสักก่อน เดี๋ยว นี่แผงอยู่ทั้งหลังคาเลยนะครับใส่ราง3โตนะครับ เพราะว่าเพิ่นมักความแข็งนะครับบ้านหลังนี้ นะครับเฮ็ดให้ได้จัดให้ได้ทุกอย่างนะครับ มีความแข็งอยู่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้สวยๆงามๆนะครับ มิเตอร์บ่มีย้อนนะครับตั้งCT ให้ได้เป็น0วัตต์นะครับ บ่ต้องให้มันเลี่ยงบ่ต้องให้มันย้อนมีแต่มันเดินหน้า เพื่อมัน มาเลี่ยงอินเวอร์เตอร์นะครับ แอร์ตัวนี้คือ 48,000 BTU นะครับอาจจะต้องได้มาเสริมอีกตัวหนึงก็ได้นะครับ ในภายภาคหน้าเขาก็เลยเพื่อล้างเพื่อหยังไว้ ตู้คอมไบเนอร์ก็มีอยู่แล้วมันเป็น2 string นะครับเพราะว่าผมจัดไม่พี่เขา2 string นะครับ string 1 string 2นะครับอีกแผงหนึ่งเขาก็มาใส่หนีนะครับมีช่องให้ใส่เรียบร้อยเอามาขนานกันจบบ่มีปัญหาหยัง ใส่ มิเตอร์ใหม่นะครับนี่ บ่มีปัญหาหยังนะครับ สบายสบาย นะครับ วัตต์ตอนนี้ขึ้นนะครับ300กว่าวัตต์นะครับ ใส่เนาะบ่เห็นนี่นะครับ300กว่าวัตต์นะครับ เพราะว่ามัน มืดแล้ว เริ่มสิค่ำแล้วนะครับ นี่ ระบบนี้ผมก็แก้นะครับปกติ นิวตันการไฟฟ้าต้องมาเข้าบาร์กาวก่อนนะครับแล้วค่อยมาเข้าเบรกเกอร์นะครับ ผมก็แก้ไขให้ใหม่นะครับ ตัวไหนผิดตัวไหนถูกผมก็แก้ไขให้ใหม่หมดนะครับ บ่ได้ว่ากันนะครับ ขอให้เราดูแลนะครับ สามารถมาดูแล ได้นะครับ ถูกต้องตามการไฟฟ้า ที่เขาอบรมมาที่เขาไปเรียนมาร่ำเรียนมานะครับ มันก็สิประมาณนี้นะครับ 094-249-3241 นะครับมื้อนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ